เก็บถือมา มา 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 มานี่มา มา มา อาบน้ำขัดผิวให้ครับ แต่ขัดไม่สะอาดหรอกครับ เพราะว่าหนังเขาหนา แต่ว่านานๆทีเราได้ขัดเขานะครับผม ต้องปล่อยให้เขาขัดเอง เบน ถือมา มานี่ มานี่ ถือมา มา พี่หลงทักทายแล้ว มานี่ มา มา มารถเครื่องเสียงเรามาแล้ว มา มานี่ มา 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 นู่นรถเครื่องเสียงเรามาแล้ว มานี่มา เดี๋ยวนะ มา เอา มาถึงแล้ว รอเพื่อนๆครับ รอเพื่อนๆ โอ้ เครื่องเสียงเรามาแล้ว มา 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 มันหนักดิ
ลองคิดแบตดูมัน พอชั่วโมง 2 ชั่วโมงบ่ หนักๆเลย มันธรรมดา
แบตเจ้ามันบ่ใหญ่นะ บ่แบตของผมมันใหญ่ เดี๋ยวเอาซาเล้ง ซาเล้งมาก่อน เดี๋ยวเอาซาเล้งมายก
เอาลงวางมันก่อน เนาะ เขาก็ลงขีดมันจมขึ้นมันจมไม่ได้หรอก มันมีรอยอยู่ วางก่อนนะ
หนักเลยเหรอ
หนักๆเลย มันธรรมดา
นะ
รถแบตเอามาให้
เออ แบบว่า เฮ้ย มันเป็น
บ่ แบตแต่มันเอามีสายขีด กูจะเขาชาร์จรถมันบ่มีบ่ สายพ่วงไหม
เป็นไหน
มันจะมีเอาบวกเป็นบวก ลบเป็นลบ มันเฮ็ดไปแล้ว นี่พวกแบตเท่านั้น
เอาไปขีบ เอาไปขีบเลยที
เออ ขีบปุ๊บเลย บดตัวนี้รอแล้วก็เอาแบต เอาตัวสายพ่วง
จะปลดแบตมาเลย
เออ นั่นแหละ มันก็ต้องหาสายพ่วงของเราด้วย สายขีบ มีขีบบ่ จะได้สายขีบใส่ที่นั่น
<laughs>
ขอเก็บมีบ่ ขอเก็บมันมี
เอาบรรเลง
เอา เอาโทรศัพท์มึงโทรศัพท์ตัวนี้บ่ค่อยดังดีหรอกมันเป็นโทรศัพท์คือกันเด้อไอ้เสียงมัน
โทรศัพท์มาถ่ายคลิป
แล้วตัวนั้นดีมันดังดีบ่
เอาตัวนี้ก็ได้
น้อง
ลองมันก่อนลองมันก่อนมากดตัวนี้ก่อน
มาโต๊ะคีบนี่มันมีแต่ของ อันยังก็
แป๊บนึงนะครับ
รถอันตู้เชื่อมไหม
ยาวบ่ เอามาเลย ดำเป็นดำอันนี้สองอันเลยนะคือจังเฮาสายเฮา
เราเข้าใจแต่ว่ามันมีสองกำไง
ปรึกษากันแล้วครับ
แต่สองกำนั่นแหละสองอันคือกันละบ่ดำกับแดงคือกัน
มันก็หูอยู่บ่อันตัวที่ตัวนี้กับตัวนี้มันบ่มีไง
บ่
อืม
บ่มีเฮาก็ขันเอานั่นเลยก็ได้
สายพ่วง
เฮาขันใส่หม้อแบตเฮาไว้ตัวนี้เฮาไว้ตะกี้ของเฮาก็ได้บ่เป็นหยัง
มาบ่
มาคือเรา เพราะว่าเฮามีสายน่ะแต่ว่าสายข่อยมันยาวอยู่เฮียนมันมีอยู่ มันกว้างกดตัวนี้ไว้ก่อน มันสิไปได้บ่ ไอ้เครื่องเสียงง่ายๆ เอาวะ พยายามทำมีสองตัวนี่มีเสียงไปมีเสียงเบรก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 อ่ะ เอามาเล็กแล้วเราเฮ้ย เฮ้ย ทางพุ่นได้ยินเด่นพี่เต้นละพุ่น ฝั่งนู้นเห็นพี่เต้นละ เฮ้ย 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 อ่ะ แป๊บนึงครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้โหสนุกสนุกอยู่เช็คเดียวเลยพี่เลิศนี่ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้เลยครับ เราก็จะไปถวายพระไตรนะครับผม เฮ้ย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 
แรงสั่นสะเทือนของโลก
เฮ้ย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 
เฮ้ยถึงเจาะโดนไก่มาและคนก็ตามสร้างมันบ่พัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ่ห่างนั้นก็ขอให้น้องดีอยากร่วมชีวิตกับแม่
เฮ้ย เฮ้ย
สเล
โอ้โหเฮ้ยเยอะ เฮ้ย
มาดูพี่ต้นสนใจคนนี้จังเลย
เครื่องเสียงอลังการครับเครื่องเสียง ทดสอบระบบเสียง
ในวันนี้ใครโสดครับผมส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว
เลิศสาว
กินข้าวผู้เดียวไปเที่ยวก็บอก
บน
คุณมีผู้สาว บ่โสดบ่เข้าใจ
เอาละ
มีสมาร์ทโฟนก็ใส่บอกว่าผู้ใดบ่ได้ ราคาบ่แม่นกี่ให้เว้ามาแล้วนายจึงแม่นมันเหงา นับมือก็แห่งอูเฟซบุ๊กก็เอาบ่อยู่แห่งเล่นแห่งพ่อลูกคู่
เฮ้ยเฮ้ย
พ่อแห่งเหงากว่าเก่า
โอ้แม่แป้งแม่แป้งเต้นเลยครับแม่แป้ง
คนบนฟ้าเห็นว่าบ่เอาไปนอสิคิดคือเฮาจนตัวเศร้ายังมีดีดี สุขหลังไปก็บ้านแน่นอนละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี
อยู่อ้วนกันครับ
เพิ่นอยู่สายตามมาให้บอกดี ใส่กันคือจังไดดีบ่ได้บอก
เฮ้ยเอามาอ้วน <laughs> อ้วนบอกขอเติมพลังก่อนครับ พี่เต้ก็บอกขอเติมพลังก่อนครับ โซกระดอกระดี
Yeah.
แม่ห้างน้อยแม่ห้างน้อยอยู่ใส่จ้า เห็นใจหัวอกแม่ห้างแน่เด้อ เป็นแต่สาวแม่ห้างค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เร็ว เฮ้ย เฮ้ย เย้
ไม่ไหวก็วักกังวลใจน้อง
ม่วนคักเนาะ ยังเหลือน้องดาวครับเดี๋ยวเราจะได้ featuring กันนะครับผม
จังพอจะได้แต่พลองสงสารไป มาจะตาเจ้าใจยังแต่เราจริงบ่เจ๋งยังน้อยเราเฮงอยากที่ผมเห็นคงเป็นแม่ ยันพี่เราจริงมาจังมาแน่
ตอนนี้ก็รอเพื่อนๆนะครับผมตอนนี้ ก็ เช็คเครื่องเสียงรอก่อน นะครับผมเช็คเครื่องเสียงรอก่อนแล้วก็ รอเพื่อนๆกลับมา มารวมตัวกันที่บ้านน้องดาวแล้วก็เราจะออกไปพร้อมกันเลยนะครับ ดาวบอกไม่เหมือนรถแห่เหมือนวันนั้นเลย ถ้าเหมือนรถแห่เหมือนวันนั้นน่ะ ผมเต้นแล้วพี่อ้น ใช่ไหมอ้วน โอ้โห อ้วนทำไมตัวดำแท้ลูก เฮ้ย งั้นก็โอเคครับแม่ๆ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็ขอจบไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนที่เด็กๆ นะครับผมมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ครบทุกเชือก แล้วก็เราจะไปถวายผ้าไตรกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ